สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือนี่เลย Legano Hair Serum ครับผมเป็นเซรั่มปลูกคิ้วเคราหนวด และเร่งผมยาว จบปัญหาในขวดเดียว แล้วก็เป็นส่วนผสมสูตรพิเศษจากฝรั่งเศสครับผมวิธีใช้นะครับ แล้วก็แค่ ทาไปจุดที่เราต้องการปลูกหรือว่าต้องการเน้นนะครับ ให้มันเข้มนะครับ แค่ใช้เป็นประจำนะครับ เช้าเย็นทุกวัน ก็จะสังเกตเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ใน 1-2 สัปดาห์ และที่สำคัญนะครับ เซรั่มตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ